สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวขาว Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมื้อนี้เฮาก็สิเข้าไปตลาดสวรรค์ไซพี่น้องเนาะเข้าไปหาซื้อของอยู่กินนี่แหละพี่น้องเฮาก็ได้มาแต่เช้าๆเลยมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวขาว Channel ในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง มันจะเป็นทางนาเขาเนาะ พระเจ้าสิขายของกินหลายพี่น้องเนาะ จะเป็นไก่พี่น้องเป็นเป็ดเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปหาเราเบิ่งข้างในเลยว่าพี่น้องเอ้ย ตลาดเป็นตลาดใหญ่เลยพี่น้องเนาะ ตัวคนก็หลายเติบ อ๋อปลาพี่น้องตัวใหญ่เลยอันนี้เนาะ ปลา โอ้ตัวใหญ่แท้นี่
เจ็ดสิบนะรุดแล้วส่งถึงแล้วขายแปดสิบปกตินะ
บรรยากาศในตลาดพี่น้อง คนก็หลายสมควรเนาะ โอ้กุ้ง โลเท่าไรกุ้ง เออ โลเจ็ดสิบกุ้งเนาะ ว้าผักหวานก็มีอันเนาะ โอ้ยมะคุง ผักขะแยงพี่น้องเอ้ยหลายเลยเนาะเอากิน เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งแถวข้างนอกก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปซื้อของกินอยู่ทางในเนาะ โอ้หน่อไม้ก็มีแต่ยอดใหญ่ๆอันเนาะ
ทำไมบ่เฮ้ยเอาแม่ ติ๊กปอกให้ก็ได้เฮ้ย
อ่าโต
มาอื้อกะ คนก็ขายคือกันคนก็ได้
เท่าก็มีพี่น้องเท่าก็มีเนาะ โอ้ยปลาซิวปลาอิหยังอันนี้
แม่นบ่แหละปลาดุกนา โอ้ยตัวเพียงอันนี้
ผักขี้เหล็กพี่น้อง
กิเล็กทะแยงก็ได้
<laughs> โอ้ตัวใหญ่เลยอันนี้เนาะ
ปลาคอปลาคอใหญ่
เดี๋ยวสิรอไปส้นนั่นพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ หอยสลีก็มีเนาะ ปอกบ
กบกบกบไปสิ
จิรอก็มีอีกเนาะยามนี่ก็ตแมงซ่อนก็มีอันนี้เนาะ
ซ่อนนี่แหละ
ไข่มดแดงพี่น้อง
หนูไว้หนูผูกนี่นี่หนูนี่นี่
มีหยดข้างขากพี่น้องเนาะหลอกนางเรียบร้อย ปลานิลพี่น้อง
ว่านก็ซื้อน้ำเหล้า
ไข่เป็ดปลาแห้งพี่น้องเอ้ย อู้เป็ดเป็นโตเลยเนาะ
ตายลงมาเลยวะเด็กหน่อยมันเดินเดินเลยหนู มึงเป็นบ้าไอ้ติ๊มมึงเป็นบ้าไอ้ติ๊มไอ้ตีจะได้มึงควักไฟออกมามึงหักคอทิ้งเลยวะ
หมักโมกโม่พี่น้องแตงโมเนาะ ใจ ซื้อนางสามารถสหาพันทุกคนเนาะ บ่ซื้อนั่งแล้วโอ้เอียนก็มีเนาะ โอ้ ปลาเขียดพี่น้องเขียด คู่เท่าไรเนี่ย เออเขียดทรายคู่ละสิบห้าพันทุกคนเนาะ ปลาเฮ็ดนางผางามมาดินี่ ถุงเท่าไรเฮ็ดนางผานี่ เออถุงละสามพันเฮ็ดนางผาพี่น้อง ฮะ เออซาแลมันนะ <laughs> เออ เออถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ อุ้ยขามเปียก ถั่วเท่าไรไข่มดแดงเนี่ย เออเออ ถั่วซากับถั่วสิบห้า ปลาหนังนี่แห้งเส้นใหญ่อันเนาะ
เออเขาเอาแล้วจังว่าเขาให้ข่อย
โอ้ยหมากม่วงหมากเกี้ยงพี่น้อง เขียบหมูพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้ไม้เขาเจ้าเขาไปออยไผ่อันนี้พี่น้องเนาะที่เขาเห็นเป็นมัดเป็นมัด เวลาดังไผ่เขาเสียไว้ออยเด้ ฮ่าโต้ไม่ค่ะวันนักกอยอยู่นี้อันนี้เนาะ โอ้โต้ ขายทำไม เขือเนาะโอ้ โต้ของโยงกินหลายพี่น้อง
เด้อผักหวานเด้อ ซื้อผักหวานบ่เล่าบ่ไข่ไก่ลาด
เดี๋ยวสิเราเข้าไปข้างในเลยพี่เนาะ เข้าไปหาซื้อของกินเลยบัดนี้
ตัวนั้นเช้าตัวนี้สามสิบ เออมันเป็นโลนี่โลโลหกสิบเดี๋ยวเป็นโลสองอันนั้นก็โลนึง
เดี๋ยวสิเลาะเข้าไปข้างในก่อนพี่น้อง ตัวนั้นสิเป็นโซนแบบอาหารแบบ บ้านๆเนาะ อาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้องตัวนี้สิเป็นโซนแบบอาหารในเมืองนี่เนาะ เดี๋ยวสิหาซื้อของกินเมื่อให้ลูกสาวก่อนทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิหาเลาะว่าซื้ออิหยังเนาะ ซื้ออิหยังเด้บาดนี้ กุ้น ถั่ว โอ้ซี้นหมูพี่น้องเนาะ
ลูกเมียน้อยข่อยอยู่เชฟโพนข่อยก็ฮักเห็นกัน
เดี๋ยวสิหาเลาะเบิ่งอั่วกันทุกคนเลย เดี๋ยวสิกลับคืนก่อนไปหาเลาะเบิ่งอั่วเครื่องพี่น้อง ซื้อมาไว้ให้ลูกสาวปิ้งกินเนาะ
เอาหัว
อั่วเครื่องบ่อันนี้ฮะ
เออหัวหวานหัวเครื่องมีโคบ
อั่วเครื่องโลเท่าไหร่น่ะ
โลละแสนเอาเท่าไหร่
เอาสามสิบได้บ่ ไปเอาสามสิบอั่วเครื่องเด้อ เราสิเอาอั่วเครื่องทุกคนเนาะเมื่อปิ้งให้ลูกสาวกิน
อันนี้ถ่ายไปอีกอย่างหนึ่ง
ถ่ายลง YouTube
เออ
<laughs> ผักพี่น้องท่านนี้เนาะ
เออเฮ้ยตู้จังเขา
เดี๋ยวเราจะหาซื้ออัน ขอแหนมพี่น้อง อันนี้ทงเท่าไหร่นี่
ว่าทงเท่าไรแม่ ว่าทงเท่าไร ว่าทงเท่าไร ว่าว่า
นี่ เท่าไหร่ก่อน สี่สิบเจ็ด เอาทงหนึ่ง
วันละสามพัน
ใช่ มันก็ซื้อเขาซื้อเนี่ยเนาะทุกคน อัวถุงหนึ่ง เดี๋ยวเราก็สิออกเมื่อเลยทุกคนเลยเราก็ได้มาเลาะแล้วเนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวขาว Channel เด้อพี่น้องเนาะเราก็สิออกเมื่อแล้วทุกคนเลยเราก็ซื้อประมาณนี้แหละเงินก็มีแต่สองร้อยกว่าบาททุกคนเลย เงินเราก็ บ่หลายพี่น้องเราก็ได้มาซื้อเท่านี้แหละเนาะ ไอ้สิเป็นโซนทางบ่อนเขาจอดรถพี่น้องเราก็สิออกเมื่อเลยเนาะ โอเคพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ